เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ของเรานะครับ คลิปนี้เราก็จะมาเปิดทางนะครับเปิดทางเอ่อเพื่อที่จะเอา อ้อยอ้อยพันธุ์ขึ้นมาปลูก บนแปลงนี้นะครับ สุดยอดมากเลย โชเฟอร์ก็อายุ เกือบจะแปดเกือบจะเลขแปดแล้วนะครับ ไม่ใช่สิบแปดนะครับแปดสิบนะ โอ้ ยอดเขาเขาเจ้านะครับเขาเขาเจ้า เกี่ยวตากไว้นะครับงามงาม สวยงามมากครับพี่น้อง มาดัน ดันต่อนะครับดัน ดันต่อไอ้ นี่ก่อน ดันต่อพักเกษตร อ่ามันกำลังแต่งทางแต่งหมองแต่งแนวนะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง นี่นะครับก่อยังไง เอาละครับพี่น้อง เอ็ม เก้าห้าศูนย์ของเรา จะดันไปหรือไม่ไปนะครับ แต่ตอนนี้ร้อนแดดมาก ถอยมาครับผม ตอนนี้กำลังเลาะริมเลาะดินที่อยู่ริมริมออกนะครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์อ้อยของเรา พันธุ์อ้อยน่าจะเป็นอ้อยขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นสองขอนแก่นสามโดยประมาณ หรือถ้าท่านใดรู้ว่าอ้อยพันธุ์อะไรก็คอมเมนต์ มาด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สบายบื๋อมือโปรด้วยนะครับ อันนี้ก็หางส่วนอ้อยนะครับ หางสวนอ้อย ภาษา กลางก็เขาเรียกว่า อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์เข้ามา ใต้คลิปได้นะครับ แต่ว่าไทยบ้านผมเรียกหางสวนอ้อย ถอยตั้งหลักใหม่ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว เกือบแล้ว ดูนะครับ ออกทั้งรากออกทั้งโคน ออกแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพันธุ์อ้อย ต่อสวยๆนะครับ ก็มีงอ มีสั้นบ้างนะครับ มันก็ตามประสาของอ้อยตอนะครับ ไม่ใช่อ้อยจุฬาสวยงาม เสร็จแล้วนะครับ ตอ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ รถหนีบก็ตามมาติดๆนะครับ รถหนีบ รถหนีบก็จะมาคีบ รากของต้นผักเกษตร เอ้ย ต้นกระถิน ต้นผักกระถินนะครับ โอ้ ล้อไทยก็ตกลาวนะครับ หรือว่าลาวตกไทยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคนะครับ รถหนีบจะหนีบนะครับ รถหนีบ แจ๋ว เฮเด โอเค เราจะมาหยุมหญ้าตรงนี้ออกนะครับพี่น้องประชาชน และการดันดินของเราเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ด้านฝั่งรถหนีบของเราก็ กำลังคีบ กำลังหักง่าไม้อยู่นะฮะ ส่วนด้านนี้ก็ กำลังม่วนขี้ดินอยู่นะครับ นี่นะครับพี่น้อง ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะเครื่องสำอางครับ พูดเล่นนะครับเมื่อกี้ นี้เราก็จะทำ ทางให้รถ หกล้อสิบล้อลงมาบำบัดอ้อยนะครับ บรรยากาศในการอยู่เกาหลีพูดแล้ว ด้านฝั่งรถคีบของเรา นี่ครับพี่น้อง อ้อยก็ราคาก็ ในระดับหนึ่งนะครับ แต่การลงทุนก็ ยังโอเคอยู่ ก็ตกลงเลยครับ <laughs> ต่อไปเราก็จะมันเอา หางหน้า เกลี่ยดินลงให้มันเพียงๆกันนะครับ <laughs> พอหน้าดินมันเสมอกันแล้วเราก็ เป็นอันว่า น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ส่วนด้านรถหนีบของเรานะครับ ก็ กำลัง เคลียร์พื้นที่นะครับเพื่อที่จะทำการ ปลูกอ้อยนะครับ เพื่อให้ได้ ผลผลิตที่สวยงาม เสียแล้วบ่ไอ้นาย นี่ก็เป็นการทำถนนเสร็จแล้วครับ ฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ สัตว์โลกสัตว์โลกน่ารักนะครับพี่น้องประชาชน กำลังทำอะไรครับ กำลังเหมือนมันจะยัดตัวอะไรเข้าไปข้างในครับ